เด็กดีกินข้าวอาบน้ำแปรงฟันกินผักทุกวันขับถ่ายสบายพักผ่อนดื่มน้ำออกกำลังกายพวกเราหญิงชายต้องจำให้ดี เด็กดีกินข้าวอาบน้ำแปรงฟันกินผักทุกวันขับถ่ายสบายพักผ่อนดื่มน้ำออกกำลังกายพวกเราหญิงชายต้องจำให้ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครูปาย
สวัสดีครับคุณเงาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับในวันที่3นะคะ ก็ยังอยู่ในหน่วยเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆค่ะคือหน่วยเด็กน้อยสุขภาพดี
ใช่แล้วครับ
นะคะ แต่เรามีเรื่องที่จะมาบอกให้เด็กๆรับรู้คือเรื่อง ออกกำลังกายกันเถอะ
ออกกำลังกายกันเถอะนะครับ
นะคะ เอ๊ะออกกำลังกายคืออะไรคะครูปาย
การออกกำลังกายนะครับก็คือการเสริมสร้างนะครับให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ วันนี้นะครับครูเงาะครูปายก็มีนิทานนะครับ มาให้เด็กได้ดูกันก่อนนะครับ นิทานมีชื่อเรื่องว่าครับครูเงาะ
นิทานที่เด็กๆจะได้ชมกันนะคะ มีชื่อว่าน้องโบ
อยากรับประทานอาหาร
อยากรับประทานอาหารไปชมเลยค่ะ
กันเลย
น้องโบอยากรับประทานอาหาร อนุบาล1เล่ม1น้องโบไปตลาดกับคุณแม่ ขณะที่คุณแม่กำลังซื้อไก่ น้องโบหันไปเห็นลูกชิ้นในกะละมัง น้องโบคิดว่าลูกชิ้นน่ากินจังเลยอาแปะยกกะละมังลูกชิ้นเทใส่ถัง ลูกชิ้นกระเด้งออกไปนอกถัง ลงไปกองกับพื้นอาแปะก้มลงโกยลูกชิ้นลงใส่ถัง น้องโบคิดว่าเราไม่กินลูกชิ้นดีกว่า จึงหันไปทางอื่น แล้วมองเห็นแม่ค้าปิ้งปลาหมึก ส่งกลิ่นหอมจนน้ำลายไหล ทันใดนั้นเองมีแมลงวันมาตอม แม่ค้าจึงหยิบขวดยาฆ่าแมลงมาฉีดรอบๆถาดปลาหมึก น้องโบมองแล้วร้องว่า เราไม่กินปลาหมึกดีกว่า น้องโบหันไปหาของกินต่อ มองไปเห็นไส้กรอกลอยฟ่องอยู่ในกระทะ พองโตน่ากินจังเลย น้องโบมองแม่ค้าทอด แล้วมองลงไปที่ถังใส่ไส้กรอก ถังสกปรกสีดำมอมแมม ใส่ไส้กรอกที่แม่ค้าตักลงไปทอด น้องโบคิดว่า สกปรกจังเลย น้องโบหันกลับมาที่คุณแม่ คุณแม่กำลังซื้อขนมปังใส่ถุงอยู่ น้องโบมองแล้วก็คิดว่า ขนมปังร้อนๆนี่แหละ น่ากินที่สุด
โอ้โหมีอาหารหลากหลายเลยนะครับน้องโบเนี่ยเขาก็เลือกรับทานอาหารที่ส่งผลให้กับร่างกายเขานั้นแข็งแรงนะครับ
แข็งแรง
นะครับหลังจากที่เราดูนิทานไปแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกาย
นะคะ เอ๊ะครูปายเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกกำลังกายดีกว่าเรามาดูประโยชน์ของอาหารที่น้องโบก่อนว่าน้องโบรับประทานอาหารเนี่ยทำไมน้องโบถึงอยากรับประทานอาหารแล้วน้องโบอยากรับประทานอาหารนะไปทำไมประโยชน์ของอาหารที่น้องโบรับประทานอย่างเช่นผัก
ผักนะครับ
ผักมีประโยชน์ยังไงคะครูปาย
ผักนะครับมีวิตามินเยอะแยะมากมายเลยนะครับทำให้นะครับร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนะครับทำให้ผิวพรรณของเรานั้นสดใสครับครูเงาะ
อย่างเช่นผักอะไรคะ ง่ายๆเลยเด็กๆชอบ
ผักที่สำคัญมากมากเลยครับที่เด็กๆชอบก็คือมีลักษณะเป็นสีส้ม
อ๋อสีส้มผักอะไรนะ
สีส้มแล้วพี่กระต่ายชอบกินด้วยครับครูเงาะ
โอ้พี่กระต่ายชอบกินหัวไชเท้าใช่ไหมคะ
โอ้ใช่เลยครับหอยเท้าสีอะไรครับเด็กๆ
หัวไชเท้าใช่ไหมคะไม่ใช่ สีส้มส้มแครอทใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับนั่นก็คือแครอทนะครับ
แครอทนั่นเอ
แครอทมีประโยชน์ต่อ
ง
สายตาของเรานะครับร่างกายของเด็กๆก็จะแข็งแรงด้วยนะครับ
อ๋อ แล้วผักที่เป็นสีเขียวแล้วครูปายมีประโยชน์ยังไงคะ
ผักสีเขียวนะครับจะมีไฟเบอร์
ไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายใช่ไหมคะผลไม้
ขับถ่ายนะครับ ผลไม้ก็โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยครับ
ใช่แล้วนะคะ
ผลไม้ที่มีความสำคัญนะครับให้กับเด็กๆลองรับประทานนั่นคือส้ม
ส้มกล้วย
นะครับทานง่ายส้มกล้วย
ใช่แล้วค่ะแอปเปิ้ลนะคะ
แอปเปิ้ลนะครับอันนี้ก็ทานง่ายๆนะครับและมีประโยชน์
แล้วอาหารทั้งหมดนี้ก็จะไปเสริมสร้างภูมิร่างกายในของเด็กๆแล้วเด็กๆก็จะได้นำภูมินี้ไปออกกำลังกาย
คุ้ม ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
นะคะอย่างเช่น อะไรบ้างคะ
นี่เลยครับ
นี
การออกกำลัง่กายนะครับนี่เลยครับอันนี้เราเรียกว่าลูกบอลนะครับ
ใช่แล้ว
เด็กๆคนไหนชอบเตะฟุตบอลนะครับการเล่นฟุตบอลก็เป็นการออกกำลังกายนะครับทำให้เราได้เหงื่อ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ร่างกายของเราก็จะสุขภาพดีแข็งแรงครับคุณเงาะ
ใช่แล้วค่ะนอกจากจะมีลูกฟุตบอลแล้วถ้าเด็กๆไม่มีลูกฟุตบอลล่ะเด็กๆจะออกกำลังกายได้ยังไงบ้างคะครูปาย
อ๋อง่ายๆเลยครับที่เด็กๆเล่นอยู่ทุกวันก็คือการวิ่ง
วิ่งจ็อกกิ้งนั่นเองนะคะอยู่กับที่เลยนะคะ
ใช่ครับการวิ่งนะครับการกระโดดอันนี้ก็สำคัญนะครับ
กระโดดฮึบ
การจ้ำนะครับกระโดด
ฮึบ
นะครับ
เก่งมากค่ะ แล้วก็การออกกำลังกายอยู่กับที่ใช่ไหมคะครูปายอย่างเช่นยืนตัวตรงนะคะยกแขนขึ้นข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยู่กับที่เลยนะคะถ้ามีผู้ปกครองอยู่ด้วยก็เปิดเพลงประกอบด้วยก็ดีนะคะครูปาย
การเต้นนะครับก็เป็นการออกกำลังกายเหมือนกันครับครูเงาะ
ใช่แล้วนะคะ
เปิดเพลงสนุกสนุกเต้นได้เลยนะครับทำให้ร่างกายของเรานะครับได้เหงื่อ
ใช่แล้วค่ะ
ได้ออกกำลังกายครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นไงคะสำหรับการออกกำลังกายวันนี้ของเด็กๆเด็กๆได้เห็นคุณครูออกกำลังกายกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆได้เห็นคุณครูออกกำลังกายแล้วไม่สงวนสิทธิ์นะคะเด็กๆสามารถออกกำลังกายตามคุณครูได้ด้วย
ใช่แล้วครับ
นะคะซึ่งมีสัตว์อยู่ในนั้นจำนวน4 ชนิด
สี่ตัวนิดนะครับ
นะคะมียีราฟใช่ไหมคะยีราฟตัวยาวๆใช่ไหมคะ
ครับ ใช่แล้วครับ
กระต่ายล่ะคะ
กระต่ายมีสองหูดุกดิกดุกดิกนะครับ
ใช่แล้ว ต่อไป นก
นกนะครับ
เขาก็จะขยับปีกบินออกกำลังกายใช้แขนของเรานั่นเองต่อไปกบ
ใช่ ใช่
กบก็ทำยังไงคะครูปาย
ครับ กบ
ย่อยืด
ยืดนะครับกบพร้อมที่จะกระโดดนะครับ
ย่อ ยืดนั่นเองนะคะเด็กๆสามารถออกกำลังกายตามคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเงาะกับครูปายก็
ครูเงาะครูปายนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย